รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศกับทีมข่าวคุณภาพนำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมหรือแม้กระทั่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของชาวบ้านที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ผู้เสียสละ
ที่อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีวางพวงมาลาแด่วีรชนผู้เสียสละที่อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อโดยมีพลเอกมนัสคล้ายมณีประธานในพิธีกองทัพภาคที่สามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม
โดยมีพล มณีประธานในพิธี กองทัพ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม กองพลทหารม้าที่หนึ่ง ค่ายพ่อขุนผาเมืองข้าราชการพลเรือน ทหาร
กองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครและประชาชนในพื้นที่
ชมรมทหารพรานค่ะ รอง พื้นที่ ส่วนภายในงาน พลเอก
ส่วนภายในงานพลเอกมนัสคล้ายมณีประธานในพิธีกล่าวสดุดีพร้อมทั้งวางพวงมาลาการจัดพิธีวางพวงมาลาเพื่อเป็นการระลึกถึงวีรกรรมของวีรชนผู้กล้า
มณีประธานพิธีกล่าวสดุดีบริจาคของประชาชน ฝ่าย อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ สร้างด้วยหินอ่อนเป็นรูปสามเหลี่ยม
จำนวนหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้านายที่เสียชีวิตจากการร่วมรบในสมรภูมิเขาค้อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจนถึงปี
รูปสามเหลี่ยม หมายถึงการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างพลเรือนตำรวจและทหาร
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำหรับอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อสร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของพลเรือนทหารตำรวจ
สำหรับอนุสรณ์สถานกว้างสิบเอ็ดเมตรหมายถึง พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ทหารผู้พลีชีพในการสู้รบเพื่อปกป้องพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดคือจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์และเลย
อันเป็นปีการเริ่มปฏิบัติการปลดแอก การก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ ความสูงจากขั้นบูชา
สร้างขึ้นด้วยงบบริจาคของประชาชนและข้าราชการทุกฝ่าย
ยอดหมายถึง กำลังเอกผู้อำนวยการป้องกัน
อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อสร้างด้วยหินอ่อนเป็นรูปสามเหลี่ยม
การกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ทั่วไป
อนุสรณ์สถานแห่งนี้พลเอกอาทิตย์กำลังเอกผู้อำนวยการป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ทั่วไปได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่สิบเจ็ด
ได้มาทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยสร้างขึ้นด้วยเงินบริจาคของประชาชน
กันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยสร้างขึ้นด้วยงบบริจาคของประชาชนและข้าราชการทุกฝ่าย
ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ของทุกปี
ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดให้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ของทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้นมาให้เป็นวันสมโภชอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อแห่งนี้
ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้นมา ให้เป็นวันสมโภชอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขา
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกัน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ สอง ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ สาม ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ สี่ เป็นช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราในการที่จะลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆดีๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ